อยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการพลังงานวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะในสัปดาห์นี้นะคะดิฉันปันปันพักศิชารายรับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ แหมคุณผู้ชมคะในสัปดาห์นี้นะคะปันพาคุณผู้ชมนะคะมานั่งในโรงแรมที่บอกว่าทันสมัยมากๆนะคะกับโรงแรมบันยันทรีกรุงเทพนั่นเองค่ะที่นี่นะคะเป็นโรงแรมระดับห้าดาวค่ะตั้งอยู่บนกลางใจเมืองบนถนนสาทรค่ะโอ้โหเดินทางมาง่ายดายมากๆนะคะเพียง รถไฟฟ้าใต้ดินลุมพินีเท่านั้นเองนะคะไม่เกินสิบนาทีค่ะคุณผู้ชมถึงโรงแรมเลยนะคะ
ครับ
และตอนนี้ค่ะโอ้โหนั่งอยู่ในห้องอาหารที่บอกได้เลยว่าบรรยากาศดีสุดๆค่ะกับห้องอาหารร่มไทรนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะจะเห็นได้เลยนะคะว่าโทนการตกแต่งห้องอาหารที่นี่นะคะเน้นโทนสีที่ดูอบอุ่นค่ะแล้วก็บรรยากาศด้านหลังของปันนะคะตอนนี้ค่ะโอ้โหเหมือนนั่งอยู่ในโอเอซิสกลางใจเมืองเลยทีเดียวค่ะแหมคุณผู้ชมคะมาถึงที่นี่นะคะก็ต้องพูดคุยกับเชฟนิดนึงค่ะเชฟเผด็จมุนีวงศ์ค่ะตอนนี้เชฟอยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมเชฟคะตอนนี้รู้สึกว่าบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
ครับผม ใช่ครับผม
โอ้โห
ฮะร่มรื่นครับผมที่นี่ฮะเพราะว่าที่นี่นะฮะจะตั้งอยู่ที่ชั้นล่างสุดของโรงแรมบันยันทรีกรุงเทพนะครับฮะมันจะเป็นกึ่งกึ่งใต้ดินนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะตั้งอยู่ที่ใต้ต้นไม้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ โอ้โหดูร่มรื่นมากนะคะ
ฮะ ถ้าเกิดมองไปเห็นด้านนอกนะฮะจะเห็นต้นไทรต้นใหญ่
ค่ะ ว้าว
ครับผม
เพราะว่าที่นี่นะคะก็คือโดยรอบเนี่ยจะเป็นกระจกใสหมดเลยทำให้คนที่นั่งทานอาหารอยู่ที่นี่เนี่ยมองออกไปก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยผ่อนคลายดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะเชฟค่ะ
ฮะ ใช่ครับผม ใช่ครับ ฮะหน้าฝนก็จะเห็นฝนตกใกล้ๆเลยหน้าหนาวก็จะอากาศเย็น
โอ้ โอ้โห
ครับผม
รู้สึกว่าใกล้ชิดธรรมชาติสมกับชื่อห้องอาหารจริงๆเลยนะคะพูดถึงบรรยากาศกันไปแล้วสวยงามน่านั่งขนาดนี้
ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับ
อาหารที่อยู่ตรงหน้าค่ะบอกได้เลยว่า อลังการมากๆค่ะเชฟครับ
ครับอืมครับผม
เชฟอยากจะเริ่มแนะนำจากเมนูไหนก่อนดีคะ
ครับผม หางั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำจาก starter ก่อนนะครับ
ค่ะเป็นจานนี้นะคะ
หาตัวแรกนะครับ ครับผมจะเป็น white asparagus กับ kampong egg นะครับก็คือ white asparagus เนี่ยเราจะนำเข้าจากฮอลแลนด์นะฮะ
ค่ะ
รับทานคู่กับไข่ที่ต้ม หกสิบ นาทีด้วยอุณหภูมิ หกสิบ องศา
ค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเรารับประทานไข่เจาะลงไปนะฮะ น้ำไข่แดงเนี่ยจะออกมาราดเป็นซอส
เหมือนเป็นซอสเลยนะคะว้าว
ใช่ครับผมราดของ white asparagus อีกทีหนึ่ง
โอ้โหดูเมนูนี้อลังการสมกับเป็น
ครับผม ใช่ครับฮะแล้วก็ตัวที่สองนะฮะจะเป็น appetizer นะครับตรงนี้ฮะจะเป็น
ค่ะ
Mussel au gratin นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยจะได้ความหอมหวานของ caramelized onion ที่อยู่ข้างใต้หอยนะฮะ
ค่ะ
ส่วนข้างบนเนี่ยจะเป็น herb crust ก็คือขนมปังอบกับเครื่องเทศต่างๆนะฮะ เครื่องสมุนไพรฮะก็จะเป็นกรอบๆแล้วก็มีกลิ่นหอมของเครื่องสมุนไพรนะฮะ
ว้าว
ซึ่งหอยแมงภู่ตัวนี้เรานำเข้าจากนิวซีแลนด์ตัวใหญ่ๆครับผม
ค่ะ โอ้โหวัตถุดิบดีมากๆเลยนะคะ แต่ปันชอบเมนูนี้เป็นพิเศษไงไม่รู้ค่ะเชฟคะ
ฮะ ครับผมฮะ
รู้สึกมันโดดเด่นโดดเด้งมากๆเลยนะคะ
ครับ เมนูนี้นะฮะก็จะเป็น grilled prawn กับสองซอสนะครับ จะเป็นซอส
ค่ะ
Bourbon กับ barbecue sauce
ว้าว
ครับผมก็คือแล้วแต่เลือกชอบได้เลยฮะ
แล้วแต่เลยแบบลูกค้าแบบชอบแบบไหน
ครับผม ใช่ฮะถ้าเกิดชอบแบบเป็นครีมแล้วก็มีกลิ่นไวน์นิดหน่อย
ทานได้เลยนะคะ ค่ะ
ก็จะเป็นเป็นครีมซอสเบอร์บองนะฮะถ้าเกิดชอบออกมีกลิ่นควัน
ค่ะ
smoke นิดหน่อยแล้วก็ออกเผ็ดนิดหน่อยนะฮะก็จะเป็นบาร์บีคิวซอส
ว้า
ฮะโดยเฉพาะกุ้งนะครับที่เราใช้อยู่ที่นี่นะฮะ
ว ค่ะ
จะเป็นตัวใหญ่ประมาณ ห้าถึงหก ตัวต่อกิโล
ใช่คุณผู้ชมเขารู้สึกว่าตัวใหญ่มากเหมือนเท่ามือเลย
นะฮะ ใช่ครับผม ใช่ครับตัวนี้นะครับจานนี้นะครับเหมาะสำหรับสองท่านด้วยกัน
<laughs> ตัวใหญ่มากจริงค่ะ ค่ะ
นะฮะครับผม
โอ้โห
ฮะแล้วก็สุดท้ายจะเป็น dessert platter
ว้าว ขนมหวานดูน่ารักมากเลยค่ะ
ครับผม ใช่ครับฮะแล้วก็จะรวมตัวที่เราขายดีนะฮะก็จะเป็น
ค่ะ
crème brûlée พานาคอตต้าช็อกโกแลตทาร์ตแล้วก็เป็นช็อกโกแลตอัลมอนด์เค้ก
ถือว่าได้ผสมผสานการตกแต่งอาหารนะคะ ลงตัวมาก
ใช่ครับ
ทั้งตะวันตกตะวันออกนะคะ รวบรวมมาให้คุณผู้ชมนะคะ
ใช่ครับ
โอ้โหอย่างนี้ถ้าคุณผู้ชมหลายท่าน
ครับผม ครับ
สนใจค่ะเชฟอยากจะมานี่มาได้ตั้งแต่ช่วงเวลาไหนบ้างคะ
ครับ ห้องอาหารของเรานะครับเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นนะครับแต่ว่าจะแบ่งรอบการขายนะครับก็คือหกโมงเช้าจนถึงสิบโมงครึ่งนะฮะก็จะเป็นอาหาร breakfast
ค่ะ เบรคฟาสต์นะคะ
ใช่ครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะขาย à la carte พอเที่ยงจนถึงบ่ายสองครึ่งเนี่ยเราก็จะขายเป็นบุฟเฟ่
ค่ะ ว้าว
international
ว้าวสะดวกชอบเวลาไหนสะดวกไหนมาได้เลยนะคะรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ ใช่ฮะ ครับ ใช่ครับ
และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ
รู้สึกว่ากลิ่นของอาหาร
ครับ
หอมมากๆเลยค่ะเชฟยังไงนะคะคุณผู้ชมปันต้องขอตัวชิมอาหารก่อนแล้วกันค่ะว่ารสชาติจะอร่อยขนาดไหนนะคะ
หอมครับ ครับผม ครับ
โอ้โห คุณผู้ชมคะบอกได้เลยว่าอร่อยมากๆค่ะ กุ้งนะคะ สดมากๆ หอยเชลล์ก็โอ้โห รู้เลยว่าคัดสรรสิ่งที่ดีมาให้คุณผู้ชมจริงนะคะ
ครับ
โอ้ยแต่รายการน่าเสียดายค่ะ ตอนนี้เวลาใกล้จะหมดลงแล้วนะคะ อยากให้เชฟค่ะ
ครับผม
ช่วยถามคำถามคุณผู้ชมหนึ่งคำถามค่ะ
ได้ครับเอ่ออยากจะถามว่าห้องอาหารร่มไทรนะครับเปิดแล้วก็ปิดกี่โมงครับผม
โอ้โหเมื่อกี้นะคะ
ครับผม
ถ้าคุณผู้ชมติดตามตั้งแต่ต้นนะคะ ต้องตอบได้อย่างแน่นอนนะคะ
ฮะ ครับ
ส่งคำตอบมาได้นะคะ โทรมาได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ โอ้โห วันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะเชฟที่รู้สึกว่าบรรยากาศก็ดีอาหารก็อร่อยขนาดนี้คุณผู้ชมนะคะ
ครับผมยินดีครับ ครับผม
อย่าลืมมาทานนะคะ ห้องอาหารร่มไทรค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะ โรงแรม Banyan Tree กรุงเทพนะคะ ที่ให้สถานที่แล้วก็ให้ห้องอาหารที่ดีที่สุดมาถ่ายให้กับเรานะคะแล้วก็ต้องขอบคุณเครื่องสำอาง
ครับ
บี เอส ซี สำหรับแต่งหน้าพิธีกรและแขกรับเชิญค่ะ
ครับ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการพลังงานวันนี้ได้ใหม่นะคะ ทุกวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ ทาง ที เอ็น สอง True Vision แปด นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะเชฟแล้วก็ปันปันต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ